ตาเว้าให้ฟังจังน้อยจังหน่อย คันเจอบ่ผิดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ แต่บ่เคยเห็นวัดผิด บ่เคยได้ยินคำว่าวัดผิด หลวงตาได้ยินน้ำหลวงปู่ หลวงปู่ท่าวัด เทพมงคลอำนาจเจริญ หลวงปู่ได้มีโอกาสคุยกับหลวงปู่หลวงหลวงตาเลยว่าอยากปฏิบัติธรรม หลวงปู่ท่าเพิ่นเคยมา เพิ่นเลยเว้ามันฟังว่า คันอยากปฏิบัติธรรม มันสิไปยาก หลวงพ่อใหญ่บั่นแกง เพิ่นสอนหอดอภิญญาเพิ่นตัวเพิ่นนะ หลวงตาก็บ่ทันได้คุ้นเคย แต่ว่าความรู้สึก ในจิตในใจลึกๆไปแน่นอน คล้ายๆว่าวัดพิโสภาราม ความรู้สึกคล้ายๆว่าอยู่อยู่พูนจังสินะ ไปแน่นอน เราตั้งใจไว้แต่ปีสองพันห้าร้อย ว่าแม่นสองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบคันจื้อบ่ผิด ในที่สุดก็เลยได้มาอีหลียังว่า พอมาแล้วก็ <coughs> มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาเข้ากรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเทศเทศผู้เดียว ตอนเช้าก็สัมโมทนียกถา ยามมื้อแลงมา ตอนเพลก็สัมโมทนียกถา ตอนแลงมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ บรรยายเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติ โอ้รู้สึกว่า มันประทับจิตประทับใจ คำว่าประทับจิตประทับใจคือสิเข้าใจเนาะเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ เข้าใจเลยสาธุเบิ่ง เออ <coughs> จังสินะอันนี้ว่าบ่ปันฟังซะก่อน เมื่อมันเป็นอย่างสั้นก็เลย มาอยู่บ่อยๆมาอยู่บ่อยๆ มาอยู่เรื่อยๆบาดนี้ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยะขอ อนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนี วัดบ่อชะเนง พระเดชพระคุณเพิ่นก็เมตตาทั้งหันก็ดีให้มา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีนั้นเพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่บ้านนาเจริญ หลวงตาก็มาซอยงาน ซอยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่องานพระศาสนา พอดีพอดีพ่อกับพระรูปหนึ่ง เงิดบ่ พระรูปนั่นคนสูงสูง สูงอีหลีใดผอมผอม บ่อ้วนไดสูงแล้ว เพิ่นสิบ่คอยมื่นตาสูง เป็นอะไรที่เพิ่นสิลีตาลงเคิงประมาณเคิงหนึ่งเพิ่นเรียกว่าสำรวม หลวงตาเห็นหลดหลวงตาก็เบิ่งเบิ่งอยู่โอ้ พระรูปนี่ ใหญ่สูงแล้วยังบ่พอ กิริยามารยาทโอ้ยจะแม่น เรียบร้อยอีหลีใด ไปเข้ากรรมนำกัน อยู่บ้านนาเจริญ หลวงตาก็เลยทำหน้าที่ ก็เลยเอิ้นพระผู้สูงสูงหันมา เลยคุยกัน หลวงตาก็เลยแนะให้ วิธีเดินจงกรม ทำทำอย่างนี้นะว่าสัน ยืน หนอ เอาสติกำหนดดูที่อาการยืน เป็นต้นแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เฮ็ดให้เพิ่นเบิงสาธิตให้เพิ่นเบิง เพิ่นก็ตั้งใจปฏิบัติอีหลี บ่เล่นเลย ตั้งใจคักอีหลีเงิดบ่ เมื่อปฏิบัติธรรมไปตามละปีนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อยู่วัดพิโสภารามเฮา ป่วยบ่สำบายเข้าน้ำเกลือ พอถอดน้ำเกลือแล้วปุ๊บพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขึ้นรถไปแสดงแว่นธรรม โสรสญาณ เพิ่นว่าญาณสิบหก อยู่บ้านนาเจริญ ไปใหม่ๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์ ก็ไอแอ๊กแอ๊กสีแหบๆจังหน่อย พอเทศไปเทศไปเสียงรถใสออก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  และชัดเจนทุกประการ แสดงธรรมเกือบสามชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนี่แหละ เทศแว่นธรรม ตั้งแต่ญาณที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ที่ญาณที่หนึ่งที่สองที่สาม และก็ขึ้นญาณที่สี่อุทยพยญาณตามลำดับจนถึงสังขารุเปกขาญาณ จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็แสดง มรรควิถี คำว่ามรรควิถีก็หมายความว่าทางไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ตั้งแต่ญาณที่สี่หอญาณที่ สิบเอ็ด แปดนี้ เป็นญาณโลกี บัดนี้จากนั้นไปญาณที่สิบสองหอญาณที่สิบหก เป็นมรรควิถี พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ชี้แจงแสดงอย่างชัดเจนและแจ่มแจ้งทุกประการ จนจบ จบแล้วมันนี่กับ <coughs> ลูกศิษย์ลูกหาผู้บ่ทันได้กับเมื่อก็ไปกราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกให้ฟังโอ้เพิ่นว่า ช่วงหลวงพ่อ มื้อนี้หลวงพ่อถอดน้ำเกลือแล้วก็มา แรกๆก็ บ่บ่ค่อยมีแห้งปานใด แต่ว่ากำลังจิตกำลังใจของศิษยานุศิษย์ของญาติของโยม เป็นเหตุให้หลวงพ่อมีเหื่อมีแห้งขึ้น หลวงพ่อเพิ่นว่าเทศจนจบ จากนั้นก็เลย แล้วก็เลิกล่ากัน บัดนี้พระผู้สูงสูง ผอมๆจักหน่อยสำรวมดีดี เพิ่นเลยเว้ากับหลวงตาไปส่งอาจารย์ซะก่อนสิกลับมาอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ไปส่งอาจารย์ เมื่อไปส่งอาจารย์แล้วกลับมา <coughs> ก็เลยมาพ้อกันอีก บ้านอย่างน้อ
ผมที่เคยอยู่บ้านแดง
ฮะ
บ้านเคยอยู่บ้านแดง
บันแดงบ่
ครับผม
จังสีนะ จากหันมาเว้าจะสิสะเพิ่นเลยมาจำพรรษาอยู่วัดพิษโสภาราม หลวง <coughs> หลวงตากะมากูปีกูปีแต่ปีแต่ปีสองเก้าหลวงตามา ปีสามสองเนี่ยเนาะ
ครับผมเป็นหน่วย
เออพระผู้สูงสูงก็เลยมาปฏิบัตินำกันอยู่ห้องกรรมฐาน จังสินะ พระผู้สูงสูงก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกนั่งอยู่ทั้งข้างหลวงตา สาธุที่ล่ะ เออ เน็บที่แล้ว จังสินะ เข้าใจเนาะ อยู่มาบัดนี้จักน้อยบัดนี้ <coughs> เพิ่นปฏิบัติธรรมไปคือสิมันเกิด สภาวะบางอย่าง ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮาพิจารณาตามสมควร ก็เลยทำทันหีกรรมให้ พ่อไม่ออกบ่จักดอกทำทันหีกรรมคืออีหยัง แม่นบ่ รู้จักอยู่บ่ ทำทันหีกรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ หลวงตาเป็นกรรมวาจาจารย์ มหาจรึกเป็นอนุสาวนาจารย์ สวด เพิ่มเข้าอีกทำให้มั่นคงเข้า เพิ่นว่าสวดยติเพิ่มอีกเข้าใจตัว บ่แม่นบวชใหม่ได้ ทำทันหีกรรมนับพรรษาต่อได้เลยเห็นบ่ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ถ้าผู้ใดก็ตาม ไม่สบายใจหรือยังไม่มั่นใจอะไรต่างๆอาจตกบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งในการทำสังฆกรรมนั้นโดยเฉพาะการอุปสมบทคือบวชเป็นพระ ก็ทำทันหีกรรมได้บ่ผิด จากนั้นมาก็เลยได้พูดปฏิบัติมาตามลำดับจังสินะญาติโยมทั้งหลาย อันนี้หันเราปันฟังว่า ผู้ที่มาอยู่ สืบต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ความเป็นมาสั้นๆจังสี่ เพราะฉะนั้นเจ้าคุณ ชอบเนี่ย เป็นสัตธิวิหาริกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ เพราะฉะนั้นในที่สุด <coughs> ก็เลยได้สืบต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อมา ครูบาอาจารย์ที่มามื้อนี้เว้าจะสิสนอญาติโยมก็ดีคุ้นเคยวัดผิด ตั้งแต่สมัยใดมา <coughs> หลวงตามาอยู่จำพรรษาอีหลีนั่นเจ็ดพรรษา เพราะฉะนั้นวัดพิษโสภารามนี่ จึงเป็นสถานที่ที่ เว้าเฉพาะหลวงตาซะก่อนซะ <coughs> ได้มาเพิงผ้าอาศัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัตยากรพร้อมคณะสงฆ์วัดพิชโสภาราม และญาติโยมแก้งเหนือคำม่วงเรืองอุดมสนมหมากหญ้า เป็นต้น อันนี้เป็นหลักใด ความเป็นมา ที่เว้ามาสั้นๆ <coughs> เพื่ออยากให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจว่า บ่แม่นจูจู บ่แม่นจูจู และสิได้มาอยู่เลยบ่แม่น มันมีเหตุมีปัจจัยเบิดสุสิ่งสุอย่าง วันนี้หลวงตามาอยู่แล้วมัน รถโอ้ยจักสิว่าจังไดบ่พื้น วัดผิดก็ดีนี่ผู้ถ่ายรูปอยู่นี่ ไล่สดอยู่เรื่อยๆคันว่าอาจารย์มหาดิศักดิ์หลวงจักโลด ศิษย์วัดพิษเหมือนกัน เห็นบอกมาเรียนบาลีอยู่นี่แล้วก็ไปเรียนหนังสืออยู่วัดโพธาเตียน จนสำเร็จเปรียญธรรมเก้าประโยค ออกจากวัดผิดไปได้นี่ ในที่สุด กรรมที่เคยสร้างร่วมกันมาก็เลยได้ไปอยู่วัดเก่า เห็นบอก เงิดบ่ญาติโยม หลวงตาว่ากฎแห่งกรรมนี่โอ้ยจะแม่นอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์จริงๆคันสร้างบุญร่วมมา อำนวยความสะดวกให้ชีวิตของคนบนโลก สะดวกทุกประการ แต่ว่าคันแม่นบาปบัดนี้ จะแม่นมันเผามันไหม้จะแม่นมันจีคักเข้าใจตัว จีจนแหม จีใหม่หลายแหมหลายจนกินบ่ได้เงิดบ่ ใส่บ่ได้เลยว่าผลผลแห่งบาปน่าอัศจรรย์ แต่ว่าอาจารย์มหาดิศักดิ์ นอเพิ่นสอบประโยคเก่าปีนั้นเพิ่นเลยไปเข้ากรรมอยู่วัดเก่า ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปเพิ่นเลยอธิษฐานจิตต่อหน้าพระพุทธสันติสุขไพศาลอุดมมงคลจักรวาลประสิทธิ์ สาธุเพิ่นว่าเบิ่งหันคือสิว่าจังซี่ล่ะ แม่นบ่อาจารย์มหา นั่นครับว่าสันเห็นบ่ ถ้าข้าพระพุทธเจ้าสอบได้ ข้าพระพุทธเจ้าจะมาปฏิบัติธรรมบูชาหกปีเงิดบ่ ปรากฏว่า คณะกรรมการกลาง <coughs> ตรวจธรรมสนามหลวงประโยคเก้า พิจารณาแล้วว่าพระมหาอดิศักดิ์ เหตุใดอีหลี ก็เลยสอบได้ เห็นบ่ เพิ่นจะไปบอกกับหลวงตาฟังเพราะว่าหลวงตาฟังหลวงตาแล้วเอาจังสี่สา ไปล่าออกจากวัดโพสาขอเมตตานุหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่น แล้วก็มาอยู่น้ำหลวงตาถ้าหลวงตาตั้งใจห้องกรรมฐานอยากให้มีประโยคเก้า เป็นผู้อยู่นำ เพิ่นก็ ไปล่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธาเตียน เพิ่นแล้วแหละเพิ่นก็บ่อยากให้เด้ แต่ว่าในที่สุดเมตตาธรรมหลวงพ่อเจ้าอาวาส ก็เลยอนุญาต หลวงตาจึงมาตั้งเป็นผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดบ้านกระบอ อันนี้กรรมดีจัดสรรให้ลดดีดีอย่างว่าญาติโยม เห็นบ่ รถเป็นจังสั่นยังว่า บัดนี้นอกจากหันอีกแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์ที่มาอยู่มาน้ำกัน กระส่วนมากเว้าสิซะเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดพิโสภาราม ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเว้าสิซะ หรือสิแม่นทั้งเบิดก็บ่จัก เนาะส่วนผู้ใหญ่นั่นเกือบเบิดอีหลีเห็นบ่ อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อนางอยู่กลาง พระครูเวรุวันสุตกิจ แต่ก่อนเพิ่นไปจันพระมหาวิชิต อนุตตโรเนี่ยเนาะ
อนุตตโร
อนุตตโร เพิ่นฉันเจหลวงพ่อแต่แรกๆเพราะฉันเจแล้วโลดมาเข้ากรรมอยู่วัดพิโสภาราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเว้าเพิ่นหลวงทั้งคณะศิษย์หลวงตาฟังอยู่ อาจารย์มหาวิชิต เพิ่นฉันเจหลวงพ่อเลยว่าอยู่นี่กะ อาหารธรรมดานี่แล้วหลวงพ่อว่า ก็บ่เป็นหยังดอกเขาบ่มีแนวฉันก็ดีเพิ่นว่า ใบพร้าวก็มี ใบหมี่ก็มี ใบม่วงก็มี นิมนต์ฉันตามสบายโลดเด้อ หลวงพ่อว่า เจ๋บดพันว่า เงิดบ่ ใบเผาก็เจ๋ ใบม่วงก็เจ๋ ใบหมี่ก็เจ๋ แม่นเบิดต้นไม้มื้อนี้อนุญาตให้ฉันเด้อเลยพันว่าคันบ่มีแนวฉันอีหลีว่าซั่นเงิดบ่ หลวงตาฟังหลวงขำขำอยู่ อยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็เศร้าเจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาเห็นบ่ ในที่สุดก็ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัด เวฬุวัน บ้านไผ่ใหญ่ เห็นบ่จังสินะเว้าปันฟังญาติโยม อันนี้ก็มาอยู่นี่หลายปีได้ และเพิ่นก็สอนบาลีพร้อมได้นี่ พอเพิ่นจบประโยคสามมาจังสินะ และนอกจากนั้นก็ จากหลวงตาไปกับผู้ที่มานี่ก็หลายรูปได้ พระครูวิจิตรสุตาธิคุณ กบวชวัชิสิกเห็นบ่ วัชิสิก หลวงตาเว้านำตะอยู่วัดบ่อชะเนงพุ่นแล้วก็มาจำพรรษา คันจือบ่พีกับสามเท่าใดบุล่ะ
อะไรครับ
ฮะ
ผู้ใดครับผม
พระครูวิจิตรไหม มหาประดิษฐ์
อายุสามห้าสามสี่ครับผม
สามสี่บ่ อืมประมาณนั้นแหละเนาะ พอมาเข้าปฏิบัติธรรมแล้วหลดบ่สิกหอยคู่มือนี่เงิดบ่ จังสินะ หลวงตาก็มาประกาศอยู่นี่เด้ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กวนเข่าทิพย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นแสดงธรรมเมื่อแสดงธรรมเสร็จแล้วก็เลยประกาศ ครูบาอาจารย์ศิษยานุศิษย์ วันนี้หลวงพ่ออยากจะฟัง ความรู้สึกของลูกศิษย์ลูกหา ปฏิบัติธรรมมาเกือบตลอดพรรษานี้ จิตใจหนักแน่นมั่นคงในพุทธศาสนามากน้อยเพียงไร หลวงพ่ออยากจะฟังสัจวาจา ส่วนผู้ใดตั้งใจอย่างไรนั้นหลวงพ่อสาธุด้วยแต่อยากจะฟังสัจวาจา หลวงพ่ออยากจะเห็นพระใจสิงเณรใจสิงแม่ชีใจสิง บัดเว้าสุดแล้วหรอวะขอนิมนต์ออกมา ว่าซั่น หลวงตาออกก่อนหมู่เงิดบอกบ่เคยจักเถื่อบ่เคยเห็นพร้อมนั่นนี่ ออกก่อนหมู่เลย ไปฮอดกะ ประกาศเลยยังวะ ข้าพเจ้าพระประหลัดเกษม เนาะ ยังสินะ ก็เลยประกาศพุทธศาสเนรังทัตวาถวายอกในพุทธศาสนาชีวิตตังตลอดชีวิต เห็นบ่ มาประกาศอยู่วัดพิโสภารามนี่ใด ว่าสิบวชบ่สึกนะเห็นบ่ และรูปอื่นๆที่มานำกันนี่ก็หลายรูปอีหลี หลวงตาผ้ามาหลดอยู่หลายเติบอยู่ พระมหาประกอบเนี่ยก็สิบหามือก็สิสึกเพิ่นว่า หลวงตากับพาไปปฏิบัติมาบัดนี้ปัจจุบันมันจำพรรษาอยู่วัดผิดก็บ่ได้สึกเห็นบ่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นแสดงธรรมแจ่มแจ้งและชัดเจน บัดนี้พระครูวิวิทอรัญญธรรมบัดนี้พูนอยู่อุดรผล หลวงตากับพามาปฏิบัติอยู่วัดผิดนี่แหละ เพิ่นเป็นแห่งบ่คือหมู่ใด เพิ่นคุยกับแม่ออกสาวไว้แม่ ที่แต่งงานกันเพิ่นว่า แต่ว่าเมื่อมาปฏิบัติแล้วมือหันอยู่ในโบสถ์วัดผิดเท่านี่แหละ หลวงตาเลยว่า อยู่กันสองลูกหลวงตาเลยเว้านำ สะอ่อนอย่างลา โลกมนุษย์ ทุกชีวิตเกิดมาต้องแก่ใช่ไหม เจ็บป่วยใช่ไหม ตายใช่ไหม ในที่สุดทุกคนต้องพลัดพรากจากกันใช่ไหม ครับ เอาหลวงตาอยากจะฟังเรา ตั้งใจบวชตลอดชีวิตหลวงตาว่าดีใด บวชแล้วไม่ต้องสึกบวชแล้วไม่ควรสึก เพราะอย่าง เพราะพ่อแม่อนุญาตให้เราบวช เราก็เป็นศาสนทายาทในทางบวรพุทธศาสนาบ่ดีใจบ่ล่ะ ทำให้พ่อแม่ของเราโยมพ่อโยมแม่เป็นศาสนทายาทด้วย ทายาทคือผู้ที่จะรับมรดก หลวงตาว่า ทายาทคือผู้ที่จะรับมรดกเพราะฉะนั้นเราก็ดีโยมพ่อโยมแม่ก็ดีวงตระกูลของเรา เป็นศาสนทายาทโอกาสจะพ้นจากทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพานนั้นแน่นอน หลวงตาเว้าไปเว้าไปเอาบัดนี้ว่าสัน หลวงตาเลยพาเว้า ข้าพเจ้า ตั้งจิตตั้งใจ บวชในพระธรรมวินัย เอาเพราะว่ามองนี่หลวงตาว่าเว้าต่อเองหลวงตาว่า เพิ่นเลยว่าตลอดชีวิตเพิ่นว่า เงิดบ่ บัดนี้พออธิษฐานจิตแล้วบัดนี้หลวงตาเลยเอาต่อไปนั่งสมาธินะว่าหลวงตาว่า หลวงตาก็สังเกตเบิ่งเพิ่นอยู่นั่งน้ำกันได้นี่ เบิ่งแล้วคือสิอึดอัด เงือดบ่ ตั้งใจบวชตลอดชีวิตเลยนะนี่อึดอัด เบิ่งแล้วนั่งไปได้หน่อยหนึ่งหลวงตาอ้าวได้เวลากำหนดออกหลวงตาว่า พอเพิ่นกำหนดออกแล้วหลวงตาเลยว่าบ่สำบายใจบ่ล่ะ ครับ เป็นอีหยังน้อจังบ่สำบายใจตั้งใจบวชตลอดชีวิตแล้ว เพิ่นเลยว่า ผมได้เว้ากับผู้สาวไว้ผู้หนึ่ง ว่าสิแต่งงานกัน ผม ผมอยาก ว่าผมตัวเขา เงิดบอก คักปานนั้นได้หลวงตาก็นี่ก็รู้สิลูก หลวงตาเลยว่าบ่แม่นตัวล่ะว่าซั่น อย่าไปคือจังซั่น เฮาเอาบุญให้กับเจ้าดีกว่าล่ะว่าซั่นหลวงตาว่า เว้าไปเว้ามาเว้าไปมาชี้แจงสำบายใจรถอยู่ฮอดคุมื้อนี้เงิดบ่ อีกผู้หนึ่งบัดนี้